รู้ไหมใครฆ่าอารยา
โบ๊ะบะทุกฉากเลยค่ะ
แบบน่ารักใสๆ
ชื่อบูมครับ
พีมค่ะ
นายครับ
ชมพู่ค่ะ
ซิทคอมไทยในดวงใจวัยรุ่นมีเรื่องอะไรกันบ้าง
ของผมเป็นหอแต๋วแตกครับ
บ้านนี้มีรักค่ะ เกี่ยวกับครอบครัวค่ะ แล้วก็ตลกดีค่ะ
มารีเพื่อนรักพลังพิสดารครับ
น้ำตากามเทพค่ะโบ๊ะบะทุกฉากเลยค่ะฮามาก ฉากเอ่อตอนคุณหมอกับนางเอก
แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้น
ก็เป็นมารีเพื่อนรักพลังพิสดารพล็อตมันแปลกๆดีครับ
หอแต๋วแตกมันแบบรวมหลาย ๆคำพูดที่แบบมันเป็นตำนานนะครับ รู้ไหมใครฆ่าอารยา ใครฆ่าอารยา พยูนไม่ได้ฆ่า
ชื่อปันปันค่ะ
ชื่อลี่ค่ะ
สุภาพบุรุษสุดซอยค่ะ
อย่าแย่งกันดิ
หนูก็ชอบสุภาพบุรุษสุดซอยเหมือนกันค่ะ มันแย่งหนูค่ะ มันแย่งหนูค่ะ
เรื่องนี้แบบมันเป็นแนวแบบเออแบบเป็นครอบครัวที่เขาแบบรักกันอะไรเงี้ยแล้วแบบอบอุ่นดีค่ะ ก็เลยแบบเออชอบ
เพราะมันเป็นซิทคอมที่ตลกดีค่ะ แล้วก็น้องที่เล่นน่ารักด้วยค่ะ
มีมุกแบบน่ารักใสๆกรุบกริบกรุบกริบ
ชื่อบีมค่ะ
ชื่อบัวค่ะ
บริษัทหาไม่จำกัดค่ะ
ชอบพี่แจ๊คค่ะ ตลก ชอบ cover คนดีค่ะ